สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแนะนำแพทตาข่ายในการทำงานถักไอริสโครเชต์นะคะ แพทนี้จะเป็นแพททรงเสื้อใช้ทำตาข่ายนะคะ มันแพทของเขาจะเป็นแพทตาข่ายรังผึ้งนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเอาจะแนบลิงก์ Lazada เอาไว้ให้นะคะ เป็นแพทตาข่ายทรงเสื้อนะคะ สามารถทำได้หลายทรงและก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ เป็นขนาด เอ สี่ เราจะเรียงลำดับเอาไว้ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ในแพทตัวเสื้อนี้จะมีอยู่ทั้งหมด แปด แผ่นเนาะ เราจะเรียงลำดับเอาไว้ในหนึ่งแพทมันจะเป็นแพท ในหนึ่งแพทตัวนี้นะคะ เราเรียงลำดับตามหมายเลขนะคะ ก็จะได้ทรงเสื้อแบบนี้ ในแพทหนึ่งก็จะมีทั้งหมดอยู่ตั้งแต่อก สามสิบสอง ไปจนถึงอก ห้าสิบสอง เลยนะคะ เป็นแพทมาตรฐานทรงเสื้อนะคะ ในแล้วก็ในหนึ่งแพทก็จะมีหลายคอหลายทรงคอเสื้อนะคะ ซื้อไปหนึ่งแพทราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในราคาเต็มก็จะได้คุ้มเลย มันจะได้ทรงเสื้อหลายทรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีทรงคอคมแคบคอกลมคมคอกลมกว้าง แล้วก็จะเป็นอคอปาดคอเหลี่ยมคอวีนะคะ หรือจะทำเป็นคอเต่าก็ได้ตามแนวนะคะ แล้วก็ยังจะมีแนวแนวซิปแนวกระดุมหน้ากระดุมหลังแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะใช้แพทเดียวกันนะคะ วิธีใช้เราก็จะเรียงลำดับตามหมายเลขนะคะ อย่างตัวนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะเรียงลำดับเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม เราก็ใช้กระดาษ เอ สี่ เรียงเอาไว้ ตามลำดับนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวพอพอเรียงลำดับแล้วก็จะได้ทรงเสื้อ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทรงได้ไซส์ของตัวเองแล้ว เราก็จะมา ทำการถักแล้วก็ปักกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปหลังจากแพทแพทแล้วก็จะเป็นด้ายตัวนี้นะคะ อ้อใช้ด้ายขนาดเส้น สิบแปด นะคะ เป็นด้ายซัมเมอร์ธรรมดาเรานี่แหละ ใช้ขนาด หนึ่ง กิโลกรัม แต่ว่าเวลาเราถักจริงมันใช้ไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นด้ายสีดำด้ายตัวเดียวกันแต่ใช้จะหมดแล้วเนาะ ก็จะเป็น งานถักไอริสโครเชต์จะใช้ได้เส้น สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ใช้ได้หมดนะคะ จะเอาชนิดไหนก็ได้ตามความถนัดนะคะ หลังจากเราได้ทรงเสื้อทรงไซส์ของตัวเองแล้วนะคะ ตัวงานชิ้นตัวนี้นะคะ ผลงานชิ้นตัวนี้จะเป็น แบบ ไม่มีตะเข็บนะคะ ไม่มีรอยต่อนะ ดังนั้นเวลา เวลาเราเราได้แพทไปแล้วเนี่ย เราจะตัดตามไซส์ของเรานะคะ อย่างแพทนี้ อกสี่ สี่สิบอย่างงี้อกสี่สิบ สี่สิบสอง อ้อก็จะตัดสี่สิบ สี่สิบสองแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะ ที่จริงถ้าได้แพทตัวจริงไปก็จะดูง่ายแล้วก็จะเข้าใจได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนเข็มอ้อจะใช้สามขนาดมีเบอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะคะใช้ใช้ตามลักษณะของด้ายเส้นเล็กเส้นใหญ่ของเราใช้ได้หมดนะคะปรับเอาไปใช้ได้เลยหลังจากนี้เราก็จะมาดูการ ถักตาข่ายกัน คลิปนี้นะคะจะเป็นการ บอกวิธีเทคนิควิธีการวางลายวางช่วงคอนะคะลายนี้จะเป็นลายทรงคอคอเต่านะคะคอมันจะประมาณ มันจะเป็นคอสูงๆหน่อยอ้อจะวางลายช่วงแนวคอกลมแคบเส้นสีดำตัวนี้นะคะ ลายแต่ละลาย ในชุดนี้นะคะอ้อจะใช้ทั้งหมดอยู่แค่สามลายเท่านั้นเอง นะคะมันจะมีลายตัวนี้ลายตรงนี้ลายดอกไม้ เป็นลายดอกไม้หกกลีบนะคะแบบชั้นๆ อ้อจะใช้ลายทั้งหมดอยู่แค่สามลายตัวนี้นะคะหลังจากที่เราวางลายสามลายนะคะก็จะเพิ่มเติมดอกลายนี้จะเป็นลายที่สี่นะคะ ลายที่สี่นี้จะเอามาเพิ่มเติมนะคะจะเป็นลายตกแต่งนะคะเป็นลายดอกเล็กๆใช้ตกแต่งค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบตะข่ายห่างๆนะคะพอดีลูกค้าไม่ชอบตะข่ายห่างๆก็เลยมีดอกลายนี้มาเพิ่มเติมนะคะเป็นลายดอกเล็กดอกน้อยนะคะส่วนวิธีการทำเรามาเจอกันในคลิปวิธีการทำดอกนะคะ ดอกนี้จะเป็นการตกแต่งมุกนะคะจะมีมุกเล็กๆเนี่ยค่ะ ตกแต่งเข้าไป เป็นการปิดเสริมรูตะข่ายนะคะไม่ให้รูตะข่ายดูใหญ่จนเกินไปดูเทอะทะนะคะดูแล้วไม่สวยเนาะเป็นการตกแต่งลายเป็นการเชื่อมลายนะคะเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งลายนะคะ ลายฝั่งซ้ายดอก ฝั่งซ้ายวางลายตรงไหนฝั่งขวามือเราก็จะวางลายดอกตรงนั้นนะคะเราจะวางสลับสลับไปสลับมาเพื่อที่น้ำหนักของดอกแต่ละดอกจะได้เท่ากันฝั่งแต่ละฝั่งก็จะได้เท่ากันเวลาถึง ถึงแม้ว่าเราจะแบ่ง เราจะแบ่งเส้นตามแนวเป็นกระดุมหน้าก็ตามหรือว่าไม่แบ่งเป็นกระกระดุมหน้าก็ตามนะคะจะแบ่งแนวกระดุมหน้าหรือจะทำเป็นกระดุมหลังก็ตามนะคะฝั่งซ้ายวางแบบไหนฝั่งขวาก็จะวางแบบนั้นนะคะ เทคนิควางลายดอกเพื่อที่น้ำหนักของฝั่งซ้ายและขวามันจะได้มองดูและเท่าๆกันนะคะวิธีการนะคะ ตัวนี้อ้อจะวางวางเป็นดอกตรงนี้เพื่อที่จะได้ตรงคอเหมือนคอเต่าค่ะเป็นคอกลมแคบๆหน่อย อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นถ้าเราคอถ้าเราเป็นคนที่แบบ หุ่นอวบหน่อยไซส์ใหญ่หน่อยนะคะเวลา เวลาเราจะใส่ เอ่อเสื้อ เสื้อผ้าที่มีแนวคอสั้นๆช่วงแขนเราจะทำ เราจะไม่ทำปิดแขนทั้งหมดนะคะเราจะทำเป็นทรงแขนล้ำ เพื่อที่มันจะได้อวดช่วงแขนบ้างนะคะถ้าคอมันเต็มแขนเราก็ต้องเปิดถ้าคอเปิดแขนเราก็ต้องเต็มนะคะเพื่อที่มันจะได้มีความสมดุลกัน ของชุดแต่ละชุดนะคะน้ำหนักมันก็จะได้เท่ากันชุดนี้อ้อจะเน้นที่คอ ลายมันจะได้แบบเป็นเป็นลายดอกที่คอนะคะดังนั้นอ้อจะวางดอกทั้งหมด ในอ่าอ้อจะวางดอกเห็นไหมฝั่งซ้ายและขวาอ้อจะวางดอกเท่าๆกันนะคะส่วนเสื้อตัวนี้อ้อจะทำแนวเป็นแค่กระดุมหลังตรงคอเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ทำเราจะทำแนวเป็นกระดุมข้างหลังนิดเดียวเพื่อที่เราจะได้สวมใส่ง่ายๆนะคะ ลายดอกนี้จะเป็นลายดอกเด่นของอ้อวิธีอ่าอ้อจะมีเทคนิควิธีการของอ้ออ้อจะมีดอกดอกเด่นหนึ่งดอกรองหนึ่งแล้วก็จะเป็นดอกเสริมดอกเด่นของอ้อในลายนี้จะเป็นลายนี้นะคะ เราจะเลือกดอกที่ถักยากที่สุดแล้วก็สวยที่สุดเพราะฉะนั้นดอกนี้จะเป็นดอกเด่นดอกเด่นไม่จำเป็นต้องถักเยอะค่ะถักน้อยๆนะคะ รอบนี้ดอกเด่นอ้อจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณหกดอกนะคะ อ้อจะวางไว้ทั้งหมด คือวางไว้ตรงช่วงที่มันคนเรามองเห็นง่ายๆนะคะก็จะเป็นช่วงหน้าอกแล้วก็ช่วงท้อง อยู่ตรงกลางนะคะด้านก็คือจะเป็น อยู่ประมาณนี้ ดอกเด่น ดอกเด่นเอาจะวางในระดับสายตาเพื่อที่มองเข้ามาดอกนี้จะเด่นที่สุดถึงแม้ว่าเราจะเป็นสีเดียวกันลายเดียวกันก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการวางดอกเด่นฝั่งซ้ายและขวาให้วางเสมอกันนะคะซ้ายซ้ายมีอยู่จุดไหนขวามือก็ต้องมีจุดนั้นส่วน อดอกเด่นหลักการวางดอกเด่นอีกแบบ อีกวิธีหนึ่งก็คือให้วางในแนวสายตาสายตาเรามองไปเนี่ยจุดไหนมันเด่นที่สุดมองเห็นง่ายที่สุดเราจะใส่ดอกเด่นไว้ตรงนั้นนะคะหนึ่งก็จะเป็นช่วงคอสองก็ลดหลั่นลงมาจะเป็นช่วงหน้าอกช่วงท้องและก็ช่วงปลายชายเสื้อนะคะเราจะวางดอกเด่นเอาไว้ในลักษณะนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะวางลายดอกรองดอกรองของเราก็จะเป็นดอก อ่าสวยรองลงมาหน่อยนะคะเราจะถักน้อยกว่าดอกดอกเด่นนิดนึงนะคะหรือ เพื่อที่จะได้ปิดเสริม เอาจะวางช่วงตรงนี้นะคะ เราจะวางเสริม กระจายออกไป ประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมเทคนิคการวางซ้ายวางแบบไหนขวาวางแบบนั้น แล้วก็วางตรงกลางเพื่อเพื่อที่จะได้ มองลงมาสวยๆหน่อย ดอกรองอ้อจะใช้สามดอกนะคะ คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็คือช่วงตรงกลางอกแล้วก็ช่วงระหว่างเอว คือมันเป็นจุดอับสายตาลองลงมาหน่อยนะคะ หลังจากนั้นดอกเสริม ดอกเสริมของอ้อก็จะเป็นในลักษณะนี้ อ้อจะเลือกลายที่มาเป็นดอกเสริม วิธีการเลือกลายที่มาเป็นดอกเสริม หนึ่ง เป็นลายที่ง่าย สอง เราจะถักเยอะกว่าทุกๆลายนะคะ จะถักเยอะมากเพื่อเป็นการเชื่อมลายปิดลายปิดช่องว่างลายนะคะ เทคนิควิธีการวางดอกไอริสมีเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลย พอพี่ๆเข้าใจทุกคนเข้าใจวิธีการวางแล้ว สามารถถักตะข่ายและเชื่อมลายได้เลยนะคะ ลงมือได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ